คุณสวย นัฐปสรณ์คว้ารางวัลระดับเอเชียกับ World Class Awards สองพันยี่สิบสอง คุณสวย นัฐปสรณ์ ฉัตรธนสร อาจารย์สอนธุรกิจออนไลน์ชื่อดังของเมืองไทย ผู้พลิกชีวิตสร้างรายได้และสร้างตัวตนให้กับผู้คนจำนวนมากให้ทุกคนได้รู้ว่าการทำธุรกิจออนไลน์ไม่ใช่แค่ทางเลือกแต่มันคือทางรอดค่ะ ที่ล่าสุดนั้นยังได้เขียนหนังสือสอนการยิงแอดเงินล้าน ยี่สิบเอ็ด เคล็ดลับ ให้ประสบความสำเร็จในการขายของออนไลน์อีกด้วย ตอกย้ำความสำเร็จด้วยการเข้ารับรางวัล World Class Award สองพันยี่สิบสอง ภายในงาน World Health and Beauty สองพันยี่สิบสอง จากสมาคมพัฒนาศิลปาชีพ สมาพันธ์ความงามประเทศเกาหลีใต้ และประเทศพันธมิตรทั่วโลก
ต้องบอกว่าวันนี้รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็เป็นเกียรติมาก ๆ นะคะ ที่เป็นตัวแทนของบริษัท The Icon Group นะคะ เป็น ซี อี โอ ที่ได้รับรางวัล World Class ในวันนี้ค่ะ วันนี้รู้สึกดีใจมากค่ะ ที่วันหนึ่งมีลูกศิษย์เดินมาหาเรานะคะ แล้วบอกว่าวันนี้เขามีรายได้มากขึ้น วันนี้เขามีโอกาสในชีวิตที่ดีขึ้น ก็เลยตั้งใจนะคะ ในปีที่แล้วรวบรวมความรู้ทั้งหมดมาอยู่ในหนังสือ สอง เล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือเกี่ยวกับเคล็ดลับทั้งหมดในการยิงแอดโฆษณา ตอนเปิดสอนใหม่ๆค่ะ หลายๆ คนมาถามว่าอาจารย์ตามไม่ทันเลยค่ะ เออ มีขั้นตอนอะไรให้ดูไหม เราก็เลยรวบรวม ยี่สิบเอ็ด เคล็ดลับนะคะ สำหรับการยิงแอดโฆษณามือใหม่เนี่ยต้องเรียนเลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลาลองผิดลองถูก และนี่ก็เป็นต้นเหตุนะคะ ของเป็นใบเบิกทางที่ให้คนธรรมดากลายเป็นมืออาชีพในการขายออนไลน์ค่ะ จนมารับรางวัลในวันนี้ค่ะ ดีใจมากๆค่ะ ใช่ค่ะ สำหรับมือใหม่เลย ไม่เคยทำคุณก็เรียนรู้ได้ค่ะ เริ่มนับหนึ่งตั้งแต่วันนี้ค่ะ เพราะสวยเชื่อว่าโลกออนไลน์ในยุคนี้ไม่ใช่ทางรอด เอ่อ โทษทีค่ะ เอาใหม่ โลกออนไลน์ในยุคนี้ค่ะ ไม่ใช่ทางเลือกแล้ว แต่เป็นทางรอดเลยสำหรับทุกธุรกิจค่ะ และที่สำคัญนะคะ ระหว่างเปิดหนังสือไปด้วย ตอนนี้เรามีคลาสสอนสด เอาแบบจับมือทำเลย เปิดหนังสือไปด้วยเรียนไปด้วยแบบนี้ค่ะ จะได้เริ่ม step หนึ่งนะคะ นับหนึ่งไปถึงล้านได้อย่างถูกต้องค่ะ ได้เลยเป็นกำลังใจให้กับทุกคนสำหรับมือใหม่นะคะ สวยเชื่อว่าหลายคนเนี่ยเข้าถึงออนไลน์แล้วจะรู้ตัวก็ดีไม่รู้ตัวก็ดีค่ะ บางคนหยิบมือถือขึ้นมาสั่งอาหาร ซื้อเสื้อผ้าค่ะ มันอยู่ในรอบตัวของเรานะคะ เพียงวันนี้เปลี่ยนจากการเป็นผู้ซื้อนะคะ หันมาเป็นผู้ขาย สวยเชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งตลาด อีกหนึ่งโอกาสให้กับสำหรับทุกนักธุรกิจทุกคนที่อยากเริ่มต้นนะคะ ในการขายของออนไลน์ค่ะ เป็นยุคที่ดีที่สุดเลยนะคะ มันเป็นยุคที่หมดโอกาสละสำหรับนะคะ คนที่คิดว่าต้องใช้เงินทุนเยอะๆนะคะ สวยว่ามันไม่ใช่ยุคปลาใหญ่กินปลาเล็ก ยุคนี้คือยุคของปลาเร็วกินทุกปลาเลยนะคะ เรียนรู้ก่อนนะคะ เข้ามาศึกษาก่อนมีโอกาสมากกว่าแน่นอน และสวยเชื่อว่าโลกออนไลน์จะเติบโตมากกว่านี้อีกเยอะมากนะคะ ในอนาคต ยังไงเป็นกำลังใจให้กับทุกคนใครที่สนใจนะคะ อยากเข้ามาเรียนคลาสสอนสดแบบจับมือทำรวมถึงได้รับหนังสือเล่มนี้ไปศึกษานะคะ ติดต่อเข้ามาค่ะที่ ไลน์ แอดมีเครื่องหมายแอดนำหน้านะคะ แอท เอ เอส เก้าแปด นะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ แอดมีเครื่องหมายแอดนำหน้าค่ะ แอท เอ เอส เก้าแปด หรือติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด สอง แปด เก้า ห้า ห้า ยินดีค่ะ เดี๋ยวจะมีแอดมินครูพี่เลี้ยงนะคะ ติดต่อกลับไปค่ะ โอ้โห ถ้าถามแบบนี้ต้องให้ละนะ <laughs> ปกติเนี่ยราคานะคะคลาสสอนสดบวกหนังสือนะคะ เล่มละ หกร้อยเก้าสิบ บาท เรียกว่าไม่ต้องไปลองผิดลองถูกเลยนะคะ ไม่ต้องเสียเวลานั่งงมละ แต่วันนี้ค่ะพิเศษสำหรับใครที่กำลังดูรายการอยู่นะคะ หนึ่งเล่ม หกร้อยเก้าสิบ นะคะ ไม่ขายค่ะ วันนี้แอดเข้ามานะคะ คุณจะได้ในราคาแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า และไม่ได้แค่เล่มเดียวค่ะ แถมอีกหนึ่งเล่มด้วยนะคะ เป็นคู่มือนะคะ รวม keyword กลุ่มเป้าหมายที่มีมากกว่า สามพันหกร้อย คำไม่ต้องเดา สรุปนะคะ สองเล่มนี้นะคะ บวกคลาสสอนสดนะคะ ไม่ได้ขายราคาหลักพันค่ะ เหลือแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท เอาไปซีล็อกยังแพงกว่านี้เลยนะ ดังนั้นรีบติดต่อเข้ามานะคะ พิเศษสำหรับ หนึ่งร้อย ท่านแรกที่กำลังดูรายการอยู่ค่ะ ค่ะ สวยเชื่อว่านะคะ นี่เป็นยุคของมืออาชีพ ไม่ใช่มือสมัครเล่นแล้วนะคะ ดังนั้นมาเรียนรู้การขายออนไลน์แบบเป็นมืออาชีพนะ มาเรียนรู้กับบริษัท The iCon Group ค่ะ บริษัทที่มีความพร้อมในเรื่องของสินค้า และโรงเรียนสอนการขายของออนไลน์ให้เป็นมืออาชีพ เริ่มต้นนับหนึ่งไปด้วยกัน สำเร็จไปด้วยกันนะคะ